รับงานคู่กันแบบนี้เหมือนเป็นการต่อยอดกระแสมาจากเวทีมิสแกรนด์อะไรยังไงไหมคะ
อืม
ก็ต่อยอดมาอยู่แล้วครับ เพราะว่า เดวันเท่ไปเป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็มีรางวัลผู้หญิงในสไตล์เดวันเท่ Men ซึ่งก็คือได้น้องไฮดี้มา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีงานให้น้องเรื่อยๆครับ ก็อย่างที่เห็นกันก็มีถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ต
ค่ะ
และก็มีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นอีกเป็นงานแสดงครับ
ที่จะมีเร็วๆนี้อีก
เป็นซีรีส์
อืม
มี MV ด้วยนะ แล้วก็โฆษณาด้วยครับ
ใช่ก็มีงานต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ
feedback เห็นว่าแบบโอ้โหพอภาพปล่อยออกมานี่คือแบบแฟนๆนี่คือแบบโอ้โหทั้งอิจฉาทั้งแบบคือมันมีความทั้งแบบเซ็กซี่แล้วก็ดูแบบเป็นคู่รักก็แบบโอ้โห
เซตไหนครับเซตไหน
เป็นไงบ้าง
เซตไหนครับ
เซตที่ภูเก็ตเลยเออ
เป็นที่พูดถึงเนาะเซตภูเก็ต
ภูเก็ต in love ภูเก็ต in love
ฮันนีมูนค่ะฮันนีมูนเป็นคอนเซปต์
อุ้ย
คอนเสิร์ตฮันนีมูน
คอนเซปต์ของการที่เราไปถ่ายกันเราไม่ได้ไปกันสองคนเนาะพี่กุลเนาะเราก็ไปถ่ายกับทางทีมเดวันเทค่ะแล้วเราเองก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการทำงานมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ เราไปหลายคนแต่เราก็ถ่ายกันสองคนอยู่ดี
ก็ใช่แต่ว่าเหมือนคอนเซปต์เราได้มาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้ทุกคนทุกฝ่าย
ให้
happy อะไรเงี้ยค่ะใช่ให้ตรงคอนเซปต์ที่สุดค่ะ
ให้ตรงคอนเซปต์ที่สุด ใช่ครับ ก็เลยออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่ามันดูหวานหวานขนาดนั้น
<laughs> ทะเลหวาน
ดูสมจริงมากเลยอ่ะแฟนๆบอกว่ามันดูสมจริงดูเป็นคู่รักจริงๆเลย
อ๋อ แปลว่าเราเก่งนะ
แปลว่าเราทำดีใช่
<laughs> เราทำดีแปลว่าเราทำดี
แปลว่าเราทำดี
อืม
<laughs> ก็ดีใจที่หลายๆคนชอบค่ะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าจะมีซีรีส์อย่างที่คุณได้บอกไปซีรีส์พอจะบอกได้ไหมคะว่ามันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
อืมบอกได้ไหมคะ
ผมเนี่ยคันปากมาหลายรอบแล้ว
<laughs> อยากบอก
ผมอยากบอกอยากเล่ามากเลย แต่ว่า ด้วยหลาย ๆ อย่างตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าซีรีส์เนี่ยจะออกมาเป็นแนวแบบ น่ารักมุ้งมิ้งอยู่แล้วครับ เท่าที่ผมเห็นมาจากบทนะครับแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์หลาย
จะน่ารักกับใคร
ๆ อย่างในเรื่องนี้
ใช่
อืม
อยากให้ติดตามกัน
ก็มีไฮดี้อยู่ด้วย
ใช่ มีหลายๆคนที่ได้มาแสดงด้วยกันอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
<laughs>
อย่างมาริมาเองก็ได้มาแสดงด้วยกันเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันจะเป็นแบบประมาณไหน แต่ถ้าให้เล่าเรื่องพล็อตเรื่องอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นกันมากกว่าค่ะ ว่าเราจะมาเป็นสไตล์ไงอะไรเงี้ย ก็น่ารักมุ้งมิ้งแบบที่พี่กุลบอกแหละค่ะ
ไม่กล้าพูดเยอะเลยเดี๋ยวพี่โขมแบบบอกว่ายังพูดไม่ได้ผู้กำกับพี่โขมนะครับ
มีอะไรถามพี่โขมได้เลยค่ะเรื่องนี้
<laughs>
อยากถามคุณว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับไฮดี้เนี่ยเราได้รับพลังบวกจากไฮดี้เยอะไหมคะมีความสนิทสนมอะไรที่แบบ up level ขึ้นบ้างไหมคะ
พลังบวกก็ได้ พลังใบก็ได้ <laughs> โอ้ย
พลังรักได้ไหมคะ
พลังใบเยอะ <laughs> ใบยีกันทุกวัน
ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ได้พลังบวกอยู่แล้ว น้องเขาเป็นคนมี energy เยอะครับ เวลาทำงานด้วยก็ส่งพลังมาถึงเราเราก็มีพลังไปด้วย ครับ
ไฮดี้ล่ะไฮดี้ล่ะ
ไฮดี้ล่ะ
ไอ้นี่ล่ะ
เออ
ก็ ไฮดี้ก็รู้สึกว่า happy กับการทำงานมากๆค่ะในกองนี้แบบทุกคนคือน่ารัก nice ตลอดอะไรเงี้ยพี่กุลเองก็น่ารักกับทุกๆคนตอนเราทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสบายใจที่ได้ทำงานตรงนี้มากๆแล้วก็ดีใจจริงๆที่แบบว่าเราได้มายืนอยู่จุดนี้อะค่ะเหมือนดีใจที่เขาเองก็แบบเลือกเราให้มาเป็นผู้หญิงในสไตล์เดวันเทอะไรเงี้ยแล้วก็ happy กับการทำงานในทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
การเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไฮดี้ต้องเป็นฝึกเรื่องการแสดงไหมลูกหรือว่าเราใช้
รู้สึกอบอุ่นตลอด ใช่
inner ล้วนๆเลย
อ๋อหนูก็มีฝึกค่ะ มีไปเรียนเหมือนกันค่ะ ก็ได้เข้าไปเรียนกับพี่กุลแล้วก็มีพี่เกียร์กด้วย
ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ ก็ไปเรียนกันอะไรเงี้ย
อืม
เราด้วยความที่มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของไฮดี้ด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ทางในวันเทศส่งหนูไปเรียนนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อยากเรียนมานานแล้วค่ะ พอครั้งนี้มีโอกาสได้มาเรียนก็รู้สึกสนุกมากๆกับคลาสเรียนอะไรเงี้ยทุกนาทีคือมีค่าสำหรับหนูมากๆเลย
อืม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่าซีรีส์เรื่องแรกของหนูแล้วก็ของพวกเราอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงสนุกขนาดไหน
ครับ
จะทำให้ดีที่สุดแน่นอน
สนุกแน่ๆสนุกแน่ๆอยู่แล้วสนุกแน่ๆ
ใช่ จะขนาดไหนแบบจะปังปุริเย่ไปเลย <laughs> เพราะตั้ง